สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงหอยขม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้น้ำพริกแกงเนาะ แต่ตัดตะไคร้ใส่ตัวอีกเจ้า น้ำซุปมันจะได้หอม มีใบสะพู ใบโหระพาแมงลักเนาะ เอาใส่ตัวเจ้า มันมันค่อยมีผัก ไปเจ้าเขาไปแกงกันเนาะ แกงหอยขมหอยจูบเจ้า ซื้อมาทำละเนาะ อันน้ำปลาล่าใส่สักจ้อนเจ้ากับตัวมันเนาะ แล้วเจ้าใส่เยอะมันจะเหม็น แกงน้ำพริก น้ำเกลือสักกำก็หอยลงเจ้า ญี่ปุ่นก็มีแล้วนะหอยขมเนาะ โอ้ป้าดาวขังไว้เป็นอาทิตย์เจ้าเนี่ย <laughs> หอมมากกายค่ะ จากมันเจ้า โอ้คายขี้ออกคายดินออกดีขนาดกันนี่ โอ้ ล่างเป็นสิบกว่าน้ำ ก่อนจะเอาผลมากกมาต่อยก้นมันออกล่างเกลือให้มันตั้งห้าเจ้า มันจะไม่ได้สาบกินเนาะ มาเด้อเจ้ามาแกงหอยขมเนาะ หอยขมหอยจูบอันเดียวกันเจ้า เร่งไฟแห้งๆแล้วจนสุดเต่าเนี่ยเจ้าประดาวนี่ แกงอะจนหน้าหอยรุดเจ้า แกงเต๊ะๆ ป้าดาวแกงหอยประมาณสี่สิบนาทีเจ้า สี่สิบหรือสี่สิบห้านาทีเนาะ บางครั้งเกิน ละหม้อละหม้อแกงไว้ก็น่ะ เป็นชั่วโมงก็มี หอยขมนี่มันมีตัวนะเจ้า แกงเมินๆ หมายถึงว่ามันมีพยาธิอีนี่ จะมาลวก น้ำร้อนเดือดๆกวนไปกวนมาห้านาทีเอาออกโน่นนั่นมันไหวแล้วนั่นแหละ หอยมันมีพยาธิเนาะ หอยทุกอย่างเจ้ามีหมดอะ เพราะเปิ่นเลี้ยงไว้ในน้ำเนาะ อันนี้หอยกลางต่งเจ้าเขาไปเก็บมา หอยในหนองก็มีก็หัวที่เปิ่นเลี้ยงไว้อะ เปื่อนเปื่อนรอป้าดาวตัวเนอ ป้าดาวทำ ยูทูบ ป้าดาวทำคนเดียวเนาะ ลูกผัวมาเล่น ยูทูบ เจ้า เปิ่นทำงานของเปิ่นเนาะ หน้าที่ไผหน้าที่มันว่ะคุณว่า <laughs> เมืองนอก หน้าที่เขามันจะเล่น ยูทูบ อะเขาว่า หน้าที่อัน เขาทำงานอีนี่ บ่เกี่ยวกันว่ะ เออ เฟซบุ๊กเขายังมาเล่นหนุ่มซ้ำเจ้า ทำงานก็คือทำงานเนาะ คนอยู่อยู่เมืองนอกเนาะ คนญี่ปุ่น จิ้มหน้าหม้อแกงกันนะ อืม ใส่เกลือไปนิดหนึ่งเจ้า <coughs> น้ำหม้อแกงหวานหวาน ใส่ผงชูรสหน่อย พอละเจ้าแซ่วแซ่วแซ่ว น้ำหม้อแกงแห้งหมดละอีกอะ กำเดียวเขาปิดหม้อแกงนะเจ้า น้ำนี่แห้งวาบๆหมดเลย เนี่ยป้าดาวล่างหอยเจ้าน้ำแกงปะน้ำแกงป้าดาวเนาะเหลือง ว่าขนาดเลย เพราะว่าล่างหมด ล่างไปสิบกว่าน้ำเจ้าล่างล่างคัดคัดเอาหอยมาคัดเนาะ ล่างเกลือทำตั้งหาก น้ำแห้งหมดละอีกอะ โอ้ได้ใส่ผักจีก็หอมนะเจ้า เมืองนอกมันจะมีขายในตลาดจะก็บ้านเฮานะเจ้าผักพวกเนี้ย ป้าดาวเด็ดเอาหลังบ้านนี่เนาะ เอาพริกขี้หนูร้อยสองเม็ดเจ้า ทำกันดูนะหอยบ้านเฮาก็มีปลาเลอะเนาะ แกงหอยขมแกงหอยจูบเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ล้ำล้ำเนาะลากหมดหมดเจ้าน้ำจะหอมสดจะสด ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยนะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ